หลงผิดยังมีโรงพัก แต่ถ้าหลงรักจะพักที่ไหนครับผมแง่ขอเท่ไปหนึ่งที เอาว่าสวมแว่นเท่ๆแง่ผู้ชม มาครับผมวันนี้นะผมเราจะพาไปดูความ civilization ระหว่างต่างชาตินะผมเซิร์ฟต่างชาตินั้น มีอะไรที่บอก อะไรเนี่ย ว่าไงสาวน้อย ว่าไงครับ มาผู้ชมวันนี้จะพาไป on tour ต่างประเทศที่แดนยุโรปกันนะครับผมผู้ชมฮะมันมีของใหม่ที่บอกเลยว่าโคตรจะสุดจะจัดเซิร์ฟไทยไม่มีเซิร์ฟเอเชียก็ไม่มีเวียดนามก็มีนะครับผม ต้องไปเล่นถึงลงเออยุโรปเลยทีเดียวนะครับผมไปเป็นไงนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมเลยครับผมไป let's go สวัสดีครับผมตอนนี้เรามา on tour อยู่ต่างประเทศนะผมดูยุโรปครับผมตอนนี้เรามาไกลถึงยุโรปทีเดียวฮะโดยไม่ต้องทำวีซ่าเลยไม่แต่นิดเดียวนะครับผมฮะแง่ผู้ชมเรามากันที่ สองพันเจ็ดร้อย เพชรทีเดียวนะครับผมวันนี้คือบอกเลยว่าเกลือไหมไม่รู้แต่ถ้าเกิดเติม top up รอบนี้นะผมได้ในส่วนของเออกระเป๋าลิงผู้ชมฮะโคตรน่ารักเลย รับของก่อนเลยกันนะครับผมฮะมา ดูผู้ชมดู แง่ ซึ่งมันเป็นกระเป๋าระดับ legend ก็คือระดับสีแดงนะครับผมระดับที่สูงสุดเลยก็ว่าได้เพราะว่าเออแนวนี้นะครับผมกระเป๋าพวกนี้นะฮะมันจะมีในส่วนของเอฟเฟกต์ขึ้นมาเช่น เวลาที่แบบเรายิงเอยวิ่งเอยหรือกระโดดเอยแต่ว่ารอบนี้นะผมเอฟเฟกต์จะแสดงก็ต่อเมื่อที่เราวิ่งต่อเนื่องแล้วก็สังหารศัตรูกันแปลว่าเอฟเฟกต์จะแสดงด้วยกันถึงสองรอบเดียวนะครับผมมาผู้ชมถือว่าใช้ได้นะครับผมอ่าน้องน่ารักนะผู้ชมเป่าหนึ่งเป่าสองเป่าสามก็คือเท่มากง่ายๆผมชอบอันเนี้ยฮะโคตรเท่จัดๆแค่นี้ไม่พอผมชุดผมไม่เท่พอว่ะผู้ชม เรามาหาสุ่มของยุโรปเลยแล้วกันนะผมก็คือสิ่งสิ่งนี้ฮะผู้ชมหาก่อนเฮ้ยทิทเมนกันเพื่ออะไรก่อน จี เอ็ม เดี๋ยวโอ้โหปืนนี้มันเพิ่งมานี่มันมี skin แล้วเหรอเอาว่ะอ่ะลองสักทีผมมีบัตรฟรีอยู่สองใบผู้ชมฮะ แม่ไม่ได้มาต่อ <laughs> ได้มาแล้วสามวันนะครับผมเพื่ออะไร จี เอ็ม แต่จ่อเกาะได้ก็อาจจะแรงก็ได้นะครับผมผู้ชมงงมาฮะ ใส่ไปแล้วกัน ไง สวยสวยถ้าถามว่าสวยสวยไหมถามว่าใช้ไหมไม่ได้ใช้คุณผู้ชมฮะมาเรามาดูในส่วนของนี่ครับผู้ชม ร้านค้าโมโคแล้วทำไมพี่ราคาโมโคมาทำไมเหรอมันเป็นแบบใหม่ฮะผู้ชมฮะซึ่งยังไม่เข้าไทยตอนนี้แต่ว่ายุโรปชาติเจริญตอนนี้เข้าแล้วนะครับผมผู้ชมไงผู้ชมเท่ไหมเป็นร้านค้าแบบใหม่เลยก็ว่าได้ครับผมของแรกคือเต็มตู้ บอกเลยซึ่งเออจะเป็นเหมือนกับเออตู้ห้า ห้าเหรียญป่ะผู้ชมกาชาห้าเหรียญไหมซึ่งเมื่อก่อนนะครับผมก็จะเป็นแบบกิจกรรมเว็บแล้วก็ค่อยขยับเป็นกิจกรรมตู้นะครับผมอันนี้จะเป็นเหมือนกันเนาะก็ถือว่าดีแหละผู้ชมมาอันดับแรกนั้นเรา เอาอะไรดีอ่ะผู้ชม มันเอาของชุดผมเลือกยากจังเอาชุดที่แบบใส่ง่ายๆอ่ะเออนี่หรอ อืมเอาเป็นเสาหลักแล้วกันผู้ชมฮะชุดนี้น่าจะโอเคสุดแล้วผมเหมือนผู้เหมือนคนดีแล้วก็ในส่วนของช่องนี้ก็จะเป็นเอ่อคู่หูแล้วกันมาเลือกสองอย่างนะผมเว้ยโคตรเท่เอาว่าตู้สุ่มแบบใหม่โหจะจัดฮะมาผู้ชมรอบนี้เราจะทำการ เลือกเลยนะครับผมปับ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 เศษเหรียญ เศษเหรียญนะมาครับผมต่อดีว่ารออะไร เฮือ โอเคกลัวกูเหมา ชัวร์ โหลดร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไง อาหารหมาเอาว่าต่อ บอกเลยโคตรจะเซต <coughs> เหมาแน่นอนมาต่อ ยังไง โอเคได้เออได้บัตรมานะครับผมมาต่อ ไงคู่หูมานั่นไงเกลือครับผมมายุโรปกูยังเกลือให้ตายเถอะไปเก้าร้อยโอ้โหโคตรแพง เอาง่ายๆเลยนะครับผมซื้อธรรมดาถูกกว่าผู้ชม ไอชุดเนี้ยผมจำได้ อันนี้แม่งแพงจัดฮะผู้ชมแต่ไม่เป็นไรเพื่อคนดูเนี่ยผมทำได้ มาฮะไงเท่หรือยังผู้ชม ไปเดี๋ยวเราไปหากระเป๋าดูเลยกันนะผมว่าเป็นยังไงนะสำหรับไอกระเป๋าใหม่เนี่ยอยากเห็นเอฟเฟกต์ครับผมว่าในเกมมันสวยหรือเปล่าผมว่าถ้าสุ่มไปก็น่าจะเจอบอทนะครับผมผู้ชมฮะชัวร์เพราะว่าเราเล่นตาแรกเลยผู้ชมฮะ ไป ทอมทอมแวชโกรัสไน ไอเริ่มเมืองไทยไอไล่พัดพง นี่ผมว่าน่าจะได้กระเป๋าหนึ่งเป๋าสองมั้งแหละแถวเนี้ยผู้ชมพีคอาจจะมีคนก็ได้แต่ว่าผมว่าน่าจะไม่มีน่าจะบอทหมดเลยนะครับผมเพราะงั้นแล้วหารีบหารีบไปดีกว่าแต่ว่าเกิดอะไรแบบนี้น่าจะมีโทเค็นไว้แลกนะครับผมในส่วนของเออตู้เอากระเป๋าเนาะไม่มีเลยเลย ที่ตาย ซะหน่อยไหมเนี่ย มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป๋าสองเป๋าสองเป๋าสองได้อยู่เดี๋ยวหาเป๋าหนึ่งด้วยผู้ชมฮะได้เป๋าสองแล้วเป็นลิงถือกล้วยนะครับผมฉันดีใจที่ได้กินกล้วย <laughs> อะไรวะเนี่ยลากหัวคมๆไปลากหัวคมๆไป ไม่โดนด้วยนี่ไงเขินเลยกูหากระเป๋าหนึ่งต่อดีกว่าผู้ชมครับผมไป ใช่อ่าเจอแล้วนะครับผมในส่วนของกระเป๋าหนึ่งนะฮะเป๋าหนึ่งเป็นยังไงเดี๋ยวก่อนของเต็มกระเป๋านะครับผมฮะน่ารักผมว่าน่ารักผู้ชมเนี่ยน่ารักหัวลูกเออตาลูกหัวใจด้วยแบบฉันรักกล้วยมากๆเลยอะไรอย่างงี้นะครับผมฮะผู้ชมไปเหลือเป๋าสามเท่านั้นอยากดูเอฟเฟกต์มันแล้วว่าผู้ชมว่ามันเท่แค่ไหนอลังการหรือเปล่านะครับผมอยากเห็นขนาดจริง ไป ลุยไปตรงเอ่อโรงสีมีตู้แรกนะครับผมผมคิดว่าเหรียญผมน่าจะถึงแล้วแหละน่าจะแลกได้แล้วแหละเนาะไป เท่ว่ะผู้ชมผมชอบกระเป๋าว่ะกระเป๋ามันดูไม่รกมากนะผู้ชมถ้าเกิดเป็นปีกไปเลยเนี่ยมันรกนะครับผมฮะแต่ว่าปีกทองมันก็ไม่เท่าไหร่นะมันก็ไม่รกมากแต่ว่าอันเนี้ยสวยแล้วผู้ชมสวยจัด และตอนนี้เราก็ถึงตู้เรียบร้อยแล้วนะครับผมฮะขอดูหน่อยสิโอเคแลกได้ มาเฮ้ยหัวไฟ ลิงแดงเอาว่าโคตรเท่ ซึ่งเอฟเฟกต์จะได้ก็ต่อเมื่อเราวิ่งอย่างต่อเนื่องใช่ไหมฮะแล้วก็เอ่อยิงศัตรูตายนะครับผมผู้ชมแต่เท่ผู้ชมผมชอบมาก เฟี้ยวจัดวิ่งต่อเนื่องวิ่งต่อเนื่องอ่ะไหนอะ ไหนอะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ให้ตายเถอะ โอ้เนววิ่งต่อเนื่องได้ไง นะ เอาวะไม่น่าจะได้อ่าไหนเราไปยิงคนดูนะครับผมฮะผู้ชม เว้ยขยับสักทีโหเท่จัดผู้ชมเอาว่าน้องน่ารักแต่ว่าเอฟเฟกต์ก็คือมันอาจจะไม่ขยับเหมือนปีกนะผมที่มันจะมีแสงตลอดเวลาอะไรเอ่ยอะไรพวกนี้นะครับผมแบบกระโดดก็ขึ้นอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าอันนี้ผมว่านิ่งๆก็โอเคแหละผู้ชมฮะใช่ไหมถ้าลิงขยับตลอดเวลาก็คือน่าจะกระตุกนะครับผมผู้ชม แค่หัวติดไฟนี่ผมว่าก็โอเคแล้วนะหัวกับหางนะครับผมติดไฟน่ารักครับผมขี่กล้วยด้วยอ่ะลองอีกทีผู้ชมหาศัตรูหาศัตรู มาแต่ถ้าเกิดเราวิ่งต่อเนื่องเนี่ยผู้ชมฮะมันไม่ติดหรือว่าไงวะลองลองดูผู้ชมปั๊บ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 ไงโอ้โหยิงลูกซองครับผมลูกซองนี้ถือว่าดีผู้ชมฮะสำหรับใครที่ไม่มีแนะนำว่าเราถ้าเกิดกลับมาแนะนำให้สุ่มนะสำหรับเออไอไอซองเนี้ยซองยาวเนี้ยผู้ชม โคตรดีบวกอัตรายิงด้วยนะครับผมฮะแล้วก็ละชักไวด้วยปะปืนนี้ถ้าไม่ผิดนะครับผมบอดอยู่ข้างหน้าไปกูวิ่งขนาดนี้เลยไม่ขยับเลยเหรอ เอาวะ โคตรนานเฮ้ยขยับหน่อยวิ่งต่อเนื่องแล้วเว้ยโอเคครับผมแปลว่าเราต้องห้ามกระโดดเลยใช่ไหมฮะถ้ากระโดดก็จะไม่ติดเลยโอเคเข้าใจแล้ววิ่งต่อเนื่องนะครับผมกับสังหารศัตรูที่ถือว่าคุ้มผู้ชมครับคุ้มมากผู้ชมอ่ายิงศัตรูก็ขึ้นนะครับผมถ้าเกิดวิ่งแบบห้ามกระโดดเลยก็คือขึ้นเหมือนกันนะครับผมอ่าลองดู นานไปแล้ว ขยับโอเคขยับอยู่แปลว่าใช่จริงๆด้วยก็เป็นยังไงบ้างผมสำหรับในส่วนของกระเป๋าผมบอกเลยครับผมว่าให้คะแนนไปสิบเต็มสิบไปเลยครับผมฮะเพราะว่าไม่เท่ผู้ชมฮะ ปืนก็เรืองแสงหัวก็เรืองแสงหางก็เรืองแสงด้วยนะครับผู้ชมโคตรเท่แบบจะจัดนะฮะยิ่งเราถือปืนเออลูกซองนี้ด้วยบอกเลยว่ามาแบบดูโอผู้ชมฮะแม่เท่